กาแฟที่ผมจะทำสำหรับเนิน ที่เนินเกือกม้าวันนี้นะครับ ผมจะทำเป็นกาแฟดริปซึ่งกาแฟดริปวันนี้ที่ผมจะใช้เนี่ยผมจะใช้เป็น กาแฟพีเบอรี่ คำว่ากาแฟพีเบอรี่ก็คือ กาแฟที่ เม็ดเต็มนะครับปกติ เม็ดกาแฟเนี่ยเวลา มันออกมาจะเป็นลักษณะของสองซีกนะครับส่วน ตัวพีเบอรี่ที่ผมเข้าใจนะ ก็คือไปดูจากข้อมูลที่เขา ทำไว้ครับก็ประมาณ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปีหนึ่ง มันจะมีประมาณนี้ก็คือ ใน ต้นกาแฟต้นหนึ่ง ก็จะมีเม็ดกาแฟอยู่ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีละครั้งประมาณนี้ครับแล้วก็ เขาบอกว่ารสชาติมันอร่อยที่สุด ตอนนี้ ในมุมของผมก็คือ อร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับ ความรู้สึกด้วยแต่ละคนนะครับเพราะว่า บางทีกาแฟ ผมเทสกับเพื่อนมาหลายท่านก็จะพูดยากเหมือนกัน เพราะว่า คำว่าอร่อยของแต่ละคนเนี่ยมันก็ แตกต่างกัน สำหรับของผมก็คือคำว่าอร่อยไม่ใช่เพียงแค่เป็นตัวกาแฟอย่างเดียวนะครับ มันก็รวมถึงสถานที่กิจกรรมด้วยนะครับซึ่ง วันนี้ผมก็มาทำเป็นกาแฟดริปนะครับที่เนินเกือกม้า เขาไผ่ครับ สาเหตุที่มาที่นี่เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ซึ่งเนินเนี้ยจะมีออฟโรด ขึ้นมาเล่นกันค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็พออยู่ข้างบนแล้วก็จะเห็นวิวกว้างๆ ก็เลย ขึ้นมาดูแล้วอยากจะลองมานั่งทำกาแฟสักครั้งหนึ่งแล้วมานั่งดูวิวตรงนี้ซึมซับบรรยากาศ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดพอออฟโรดเข้ามาผมก็จะย้ายหลบไปด้านหลังครับ นี่ผมก็ใส่กาแฟเรียบร้อยแล้วขอบดกาแฟก่อนละกัน ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเม็ดกาแฟให้ดูแล้วกันว่า ตัวเม็ดกาแฟพีเบอรี่ที่บอกว่ามันเป็นเม็ดเต็มอ่ะ มันเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมขอเตรียมฟิลเตอร์ก่อนนะครับซึ่งฟิลเตอร์ตัวนี้เป็นเพื่อนให้มาครับ ปกติแล้วผมจะใช้ เป็นตัวรูปกรวยนะแล้วก็ด้วยความเสียดายที่ เพื่อนเขาไม่ได้ใช้แล้วก็เขาให้มา ผมก็เลยอยากเอามาใช้ให้หมดแล้วผมจะชอบดริปด้วยกรองกระดาษนะครับ เนื่องจากว่ามีความรู้สึกว่ามันจะได้ flow ได้การไหลของน้ำแล้วก็ จะบอกว่ามีผลกับรสชาติมีผลกับอะไรก็ ยังไงอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกครับ กาแฟนี่อร่อยหรือไม่อร่อยนี่ ตัวบุคคล เป็นส่วนประกอบหลักจริงๆ ผมขอล้างกรวยกันนะครับ ได้ละ เดี๋ยวรอน้ำเดือดให้ล้าง ด้วยน้ำร้อนอีกทีนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันต่อเรื่องของเม็ดพีเบอรี่กันดีกว่า ตัวเม็ดกาแฟพีเบอรี่นะครับ ที่มัน ที่บอกว่าเม็ดเต็มอ่ะเดี๋ยวผมจะเทียบกับตัวเม็ดผ่าซีกให้ดู ผมได้มาแล้ว อันนี้เป็นตัวเม็ดผ่าซีกนะครับ ก็คือเม็ดปกติ ตัวเนี้ย ที่ผมเอามือจับนะครับที่ผมใช้นิ้วชี้เนี่ย ตัวนี้สังเกตมันเป็นเม็ดกลมๆเมื่อตัวนี้ผมถ่ายกลางแดดนะ แสงค่อนข้างจ้าทีเดียว เลยทำให้ผมมองหน้าจอมือถือไม่ชัดเท่าไหร่แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับจะเป็น คล้ายๆครึ่งซีกอะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นก้อนตมก้อนเต็มเลย อันนี้เขาเรียกพีเบอรี่ครับตอนนี้น้ำก็ ร้อนแล้วเดี๋ยวท้ายผมขอมา ล้างกรองกันแล้วกัน พร้อมกับ ล้างเหยือกไปด้วย อุณหภูมิที่ผมใช้ก็ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า นะครับ นี่รออุณหภูมินิดหนึ่ง น้ำผมใส่เยอะไปเดือดมันก็เลยกระชอกออกข้างหน้า โอเคเรียบร้อยตอนนี้อุณหภูมิน้ำก็ได้เก้าสิบองศาแล้วนะครับ ผมปิดแก๊สกันละกันเพราะว่ามันเริ่มเดือด หอมมากทีเดียวครับกาแฟ มันจะกลิ้งร่วง นี่ครับ เห็นไหม ผมพยายามให้ตรงหน้ากล้องนะจะมีเข็มวัดอุณหภูมิอยู่ ตอนนี้อุณหภูมิก็ได้แล้วนะครับ ขั้นแรกเดี๋ยวผมขอเกลี่ยกาแฟก่อน หลังจากนั้นก็เปิดเครื่องชั่ง โอเคครับเซตสูตรเรียบร้อย ลำดับแรกนะครับผมก็เดี๋ยวทำให้ตัวกาแฟมัน อมน้ำชุ่มน้ำก่อนละกันนะครับผมก็ใส่น้ำไปสามสิบกรัม ภาษาคนทำกาแฟเขาเรียกว่าบูมครับ แล้วก็รอสามสิบวิ ครับตอนนี้ได้สามสิบวิละผมก็ ใส่น้ำก็ใส่ทีละห้าสิบกรัมครับหรือว่าปกติแล้วผม ไม่ค่อยได้ดูจำนวนน้ำเท่าไหร่ผมดูเรื่องของไม่ให้มันท่วมมากครับ ท่วมมากแค่ไหนก็พูดยากเหลือเกิน แล้วก็ระหว่างที่ผม รอน้ำยุบเนี่ย มันจะอยู่ในช่วงเวลาสามสิบวินาทีเลย ก็เลยตรงเนี้ย ก็จะมีบางท่านก็ใช้สูตรว่าพอหลังจากบูมที่สามสิบกรัมแล้วให้ใส่ทีละห้าสิบกรัมในช่วงสามสิบวิซึ่งเหมือนจะใกล้เคียงกันพอดีครับตามโฟลว์น้ำนะ เวลาที่ รวมๆก็ประมาณสองนาทีครึ่งถึงสามนาทีครับ นี่เราก็ได้กาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมล้างแก้วนิดนึง เอาน้ำร้อน ล้างแก้วนิดนึง ค่อนข้างใส ทีเดียวก็ขึ้นอยู่กับการคั่วนะ ตรงนี้ผมที่ใช้เนี่ยเป็นคั่วกลางเกือบเข้ม ปกติผมจะดื่มเป็นคั่วกลางแล้วอพอเจอเพื่อนๆเนี่ยหลายคนเขาจะชอบกลางเกือบเข้มกับเข้มเลย แต่นี้เนื่องจากว่าพอกาแฟเก็บไว้นานๆนะครับบางทีกลิ่นมันจะหายไป ผมก็เลยใช้เป็นอ่ะ คั่วกลางเกือบเข้มสักทีเดียวเลยแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้เท่าที่ทดลองขายกาแฟมาสองเดือน นิดๆตอนนี้ก็เจอโควิดแล้วก็หยุดขายไปแล้ว เพราะว่าเป้าหมายการขายก็อยากทำกิจกรรมอย่างที่ว่าครับ ก็เลยสั่งเฉพาะคั่วกลางเจียวเข้มมาเผื่อ มีเพื่อน มาเยี่ยมมาเที่ยวหาประมาณนี้ครับแต่ช่วงนี้ก็ ขอหยุดแยกย้ายกันก่อนครับตาม โครงการหยุดอยู่บ้านหรือว่าห้ามมี พบปะสังสรรค์นะครับแต่ด้วยความที่ เป็นคนที่ ชอบออกมาภายนอกนะ ก็จะมานั่งดูวิวดูธรรมชาติประมาณนี้นะครับ หอมครับ ผมมีตัวเอธิโอเปียอีกตัว วันนี้ไม่ได้เอามาเพราะว่าปกติแล้ว ไม่ค่อยได้เทียบกันเท่าไหร่เดี๋ยว อาจจะทำรีวิวของกาแฟเอธิโอเปียอีกทีแล้วกันครับเดี๋ยวหาวิวสวยๆให้เหมาะสมกับกาแฟเอธิโอเปียนิดนึง แต่ผมว่าทุกวิวได้หมดนะ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมง เดี๋ยวผมทำเป็นอาหารมื้อเที่ยง อีกทีดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวแก้มกับกาแฟตัวนี้ได้เลยก็จะทำเป็นไข่ไฮโซแล้วกันนะครับ ก็จะกิ้งตก เดี๋ยวผม สำหรับขนมปัง อ่าเป็นไข่ไฮโซครับ ก็จะประกอบด้วยสิ่งแรกเลยก็เป็นขนมปัง ผมก็ใช้เป็น ขนมปังทั่วไปครับขนมปังแผ่นที่แม่บ้าน กับลูกสาวกินอยู่นี่แหละ ก็เป็นโฮมวีต ครับใช้หนึ่งแผ่น แล้วก็ไข่หนึ่งฟอง น้ำพริกเผา หมูหยอง ชีส เนย ขั้นแรกก็เดี๋ยวผมตีไข่ก่อนเลยนะครับ ไข่ก็ใช้ไข่หนึ่งฟองครับ จากนั้นเราก็เอาเนี่ยครับ ขนมปังชุบไข่ลงไปแล้วก็วาง นี่ครับง่ายๆแล้วก็วางด้วยชีส ชีสก็ใส่ตามชอบนะครับ ผมใส่ครึ่งแผ่น แล้วก็ต่อด้วย ผมเบาไฟนิดนึง หมูยอ อันนี้ก็เหมือนกันใส่ตามชอบครับ ทำเองกินเองมือหยิบเลยละกัน สะดวกดี ต่อด้วยพริกเผาครับ เวลาทำไปพากไปไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ผม ไม่เหมือน ทำตัวนิ่งๆแล้วก็ทำให้มันเสร็จ <laughs> เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปครับแล้วก็พลิก ให้มันประกบกันนะครับ ปึ๊บอ่ามันจะได้อบๆ เรียบร้อย ครับเรียบร้อย ลองดูเนื้อในสิ เวลาผม กินกาแฟดริปนะครับผมจะชอบกินกับผลไม้ด้วย ก็หลังจากเมื่อกี้นี้ กินไข่ ไฮโซเรียบร้อยไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะต่อด้วยส้มผมว่ามันเข้ากันดีนะ แต่อย่างที่ว่าแหละ เรื่องของรสชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวบุคคลค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอร่อยไม่อร่อยนี่ต้อง เดี๋ยวมีโอกาสนะครับอาจจะได้เจอเพื่อนสมาชิก ผม ทำให้ทานแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยว ผมจบ ตอนนี้เลยละกัน เพราะว่าที่เหลือเนี่ยก็เดี๋ยวผมนั่งชมวิวแล้วก็จะมีฟ้าร้องคลืนคลืนมาแล้วก็ขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมแล้วกันก็หวังว่าคงมีโอกาสได้เจอกันและได้มาชิมกาแฟผมได้มาชิมอาหารฝีมือผมนะครับ อร่อยจริงๆรับประกัน สวัสดีครับ